สวัสดีครับวันนี้ทีมงานโคราชโซล่าเซลล์ครับผม วันนี้อยู่กับชุดเซ็ตแท้งค์น้ำหอสูงนะครับ วันนี้เรา ส่งงานลูกค้านะครับผมกับชุดแท้งค์น้ำหอสูง ตัวนี้เป็นเซ็ตขนาดความสูงที่ 4 เมตรนะครับผมตัวนี้จะเป็นบ่อบาดาลนะครับผม ก็หลังคาก็จะเป็นโซล่าเซลล์4แผงนะครับผมใช้ปั๊มขนาด2แรง ดันขึ้นพร้อมระบบลูกลอยนะครับ พร้อมห้องเก็บเครื่องมือนะครับผมอันนี้ก็เป็นของช่างของลูกค้าที่เขาไว้สำหรับเก็บเครื่องไม้เครื่องมือ แล้วก็อุปกรณ์กล้องวงจรปิดต่างๆนะครับผม จะอยู่ข้างในนี้ทั้งหมดเลย นะครับ วันนี้กล้องวงจรปิดค่อนข้างเยอะเลย นะครับ ตัวนี้ตัวห้องเก็บเครื่องมือก็ขนาด1.50 เมตรคูณ1.50 เมตรนะครับผมตัวแท้งค์น้ำก็ ตัวบนก็ขนาด3 เมตรคูณ3 เมตรนะครับ สมบูรณ์แข็งแรงเลย นะครับตัวนี้ก็เป็นงานวางเพจนะครับของเรา สมบูรณ์แข็งแรงสวยงามนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับผมอยากติดตั้งอยากได้งานดีๆก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผมโคราชโซล่าเซลล์ นะครับ ที่เบอร์ 0922648862 นะครับผม บริการทั่วไทยครับผมนะครับสอบถามเข้ามาได้ ขอบคุณครับ